ผมเป็นโรคขาดลูกน้องไม่ได้ ประโยคนี้ออกจากปาก นายธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแล ผู้ว่า กำกับดูแลผู้ว่า หลายจังหวัดที่แบ่งพื้นที่กัน ที่ได้รับคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีให้รองนายกรัฐมนตรีทุกคน แบ่งโซนกำกับผู้ว่าการกำกับผู้ว่าคืออะไร คำพูดอีกประโยคหนึ่งบนเวที ก็คือ ผู้ว่า จังหวัดเชียงใหม่ ที่จะมาอยู่ใหม่ ต้องเป็นคนที่ผมสั่งได้ สองสถานที่สองช็อต สองคำพูด สื่อความหมายนัยยะ ในการ บ้าอำนาจ แล้วคนนี้พูดวิจารณ์ก็ไม่ได้นะ เออาก็จะฟ้อง เออาก็จะฟ้อง ไม่รู้เป็นนักการเมือง ยุคไหน คิดได้ยังไงฟ้องประชาชน แล้วคุยด้วยนะว่าฟ้องไปแล้วสองร้อยเจ็ดสิบกว่าคดี คือในความรู้สึกของผมเนี่ย คุณเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นบุคคลที่ประชาชนเขาเลือกมาไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าประชาชนก็จะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานหรือบุคลิกนิสัยเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของประชาชน ก็อยากจะถามมาถึงศาลถึงผู้ที่รับเรื่องฟ้องเหมือนกันว่ารับได้ยังไงสสเนี่ยไม่ควรมีสิทธิ์ที่จะฟ้องประชาชน คุณอานนท์นนทรีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเป็นอธิบดีกรมการข้าวเขาไปหารือไปประชุมกับคุณพิรุณ นะในเวลาเดียวกันไทม์ไลน์เดียวกัน เขาก็ส่งตัวแทนส่งรองอธิบดี เข้ามา พบปะ นะเข้ามาร่วม ฟัง ฟังนโยบายผมใช้คำนี้กันแล้วกันเนาะเพราะเขาใช้คำนี้ว่าฟังนโยบาย สี่เดือนเนี่ยนะ สี่เดือนเนี่ย แล้ว เกิดความ ไม่พอใจของคุณธรรมนัส ประกาศ เกรี้ยวกราดมาก ลักษณะท่าทางนี่คนเห็นแล้ว ยี้อ่ะ ไม่ต้องมองถึงอดีตว่าทำอะไรไว้บ้างดีกว่าแต่เอาแค่ปัจจุบันเนี่ยคนเขาก็ยี้ เป็นการเข้ามาอยู่ดำรงตำแหน่ง และตัดคะแนนเสียงตัวเอง คงคิดวิธีที่จะ โยกย้ายผู้ว่า ให้เป็นผู้ว่าที่ตัวเองสั่งได้กระมัง เพราะว่าคำพูดนี้ก็ออกมาจากคำพูดของธรรมนัสเองนะไม่ใช่คำพูดของป๋าทัต นะเป็นคำพูดตรงๆที่นักข่าวทุกช่องเขาก็ออกมาพูดว่า ผู้ว่าคนใหม่ที่จะมาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย ต้องเป็นคนที่ผมสั่งได้ คำนี้เลย ความหมายนัยยะคำว่าสั่งได้คืออะไร คืออะไร แล้วตอนเนี้ยรัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ย ผลงานอันดับแรกเลยที่โดดเด่นที่สุดคือโยกย้ายข้าราชการ อย่างไม่เป็นธรรม เอาคนของตัวเองไปนั่งใน ตำแหน่งที่ เอื้อประโยชน์ให้การเลือกตั้ง นี่คือสิ่งที่คุณทำแล้ววางหมากไว้ คนที่หิวตำแหน่งอยากได้ตำแหน่ง นะ ลูกน้องพวกคุณริ้วล้อพวกคุณ ก็เฮฮาปาร์ตี้กัน เพราะว่าไม่รัฐบาลนี้ไปอาจจะสี่เดือนยุบแต่ว่า ผู้ว่ายังอยู่ ตำแหน่งปลัดตำแหน่งนู่นตำแหน่งนี่ข้าราชการที่โยกย้ายไปแล้วยังอยู่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ยังได้ยิ่งใหญ่อยู่ นี่คือผลงานแรกที่รัฐบาลนี้ทำก็ประชาชนก็จะจำผลงานนี้ไว้ นะแต่ละครั้งที่นายอนุทินขึ้นไปบนเวทีนะ มันไม่ได้ขึ้นไปพูดในฐานะ ผู้นำประเทศ แต่มันกลายเป็นพูดในฐานะหัวหน้าพรรคที่ขึ้นไปปราศัยหาคะแนนเสียง คุณคิดว่าประชาชนคนไทยเขาโง่เหรอเขาฟังไม่ออกหรืออย่างไร สิ่งที่พวกคุณทำอย่านึกนะว่าทำแล้วจะได้คะแนนเสียงมากขึ้นโดยเฉพาะคะแนนเสียงจากด้อมส้มเนี่ย คะแนนเสียงที่หนุนพรรคประชาชน พวกคุณไม่มีสิทธิ์เลยที่จะดึงคะแนนไปอ่ะไม่มีทางกระเด็นไปเลยแม้แต่คะแนนเดียว ซ้ำร้ายคะแนนของพวกคุณจะเทมาทางนี้ด้วย คนที่เขารักความยุติธรรมเขารักความถูกต้องนะข้าราชการที่เขาถูกย้ายออกไป นะตำแหน่งต่างๆที่เขาถูกย้ายโดยไม่เป็นธรรมเนี่ย แล้วเอาตำแหน่งของของคนของคุณเข้ามาเนี่ย คนพวกเนี้ยเขาก็คือคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง แล้วคุณคิดว่าจะไม่มีผลเหรอในการที่ เขาก็จะ จัดการ พวกคุณในคูหา ยิ่งอยู่ ยิ่งเสียคะแนน บ้าอำนาจการให้เต็มที่ การประกาศ การคำพูดที่ออกมาแต่ละประโยค มันแสดงซึ่งความบ้าอำนาจ และก็ไร้กาลเทศะด้วย ถ้าเป็นป๋าทัตป๋าทัตจะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้นะ คุณควรที่จะเรียกคะแนนเสียงด้วยการทำความดี แต่นี่คุณกลับใช้อำนาจและประกาศว่า ผมเป็นคนขาดลูกน้องไม่ได้ คนที่ขาดลูกน้องไม่ได้หรือต้องมีลูกน้องเนี่ย มันเป็นคนที่ มักมากในอำนาจ ชอบความยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สมาสถานภาพของสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนและ ไม่ต้องการความยิ่งใหญ่ แต่ต้องการทำงานเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติ นี่นี่คือคุณสมบัติคุณลักษณะของสสที่ควรจะเป็น ซึ่งคุณลักษณะของสสพวกนี้อยู่ในพรรคส้มอยู่ในพรรคประชาชนทั้งนั้น พรรคประชาชน สั่งสอนกันมาแบบนี้ ไม่ให้เรียกสสว่าท่านเลย ให้เรียกธรรมดาให้เรียกชื่อธรรมดาไม่ให้เรียกว่าท่านเลยคือไม่ให้ยกย่องสส เกินความจำเป็น ไม่ไม่รับเกียรติด้วย นี่คือคุณสมบัติคุณลักษณะของสสที่ดีซึ่งมีอยู่เฉพาะพรรคประชาชน พรรคประชาชนเป็นพรรคเดียวนะที่สสเข้ามาแล้วคน เข้าไปกอดสสเข้ามาแล้วไหว้ประชาชนหลังการเลือกตั้ง พรรคอื่นที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมีพรรคการเมืองมามากมาย ป๋าทัตจำภาพของสสแต่ละคนได้ ก่อนมาหูไหว้เราหัวซุกหัวซุนนั่งคุยได้พักใหญ่แต่หลังจากได้แล้วแม่งหายไปเลย หายหัวไปเลย แต่พรรค ประชาชนเนี่ยสสไม่ต้องมาหาป๋าทัตนะ ไอ้แบบไอ้งูเห่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยไม่เคยเดินให้ป๋าทัตเห็น แถวนาพร้าวไร่กล้วยไม่เคยเดินให้ป๋าทัตเห็นแต่ป๋าทัตเลือก เพราะอะไรเพราะคุณมาในสีเสื้อพรรคประชาชนมาในอุดมการณ์ของพรรคประชาชนแต่หลังจากคุณเป็นงูเห่าแล้วไปอยู่กับใครอยู่กับธรรมนัส อยู่กับใครอยู่กับพรรคที่ไม่เคยมีชื่อนี้ในขณะเลือกตั้งครั้งที่แล้ว และอยู่กับคนที่คุณบอกว่าอุดมการณ์ เหมือนกับว่าอุดมการณ์ตรงกับคุณ ไม่อยากจะพูดถึงจุดนั้นแต่พูดให้รู้ว่าพรรคประชาชนน่ะสสไม่ต้องมาเดินคนเขาก็เลือก เพราะเขาเลือกที่อุดมการณ์แล้วเขาศรัทธาใน ความเป็นพรรคนี้ ศรัทธาในวิธีคิดศรัทธาในทัศนคติที่ดีของพรรคนี้ที่มีต่อประเทศชาติ ส่วนพรรคอื่นน่ะ มันมาเดินเปล่าเห็นเห็นเยอะแยะมาเดินมาไหว้หลังจากนั้นแม่งหายหัว สักครั้งก็ไม่เคยเห็นหน้า สักครั้งก็ไม่เคยเห็นหน้าสำหรับนักการเมืองเก่าๆที่ป๋าทัตผ่านมาป๋าทัตบอกว่า ทำไมจึงจึงต้องเลือกพรรคประชาชน เพราะพรรคประชาชนสสของเขาเราเข้าหาได้ แล้วเขาไม่เคยทะนงตัวว่าเขาคือสส เขาคือประชาชนแล้วเขาพร้อมที่จะรักประชาชนด้วยกัน นี่คือ สิ่งหนึ่ง และเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่คนไทย ต้องคิดและต้องลงเข้าไปเข้ามาในคูหาและต้องกาพรรคประชาชนเท่านั้น ต้องกาพรรคประชาชนเท่านั้นประเทศถึงจะเปลี่ยนแปลงต้องทำให้ถล่มทลาย ป๋าทัตถึงยืนการว่าพวกคุณต้องเลือกพรรคประชาชนเท่านั้นถ้าพวกคุณคิดว่าพวกคุณรักตัวเองและรักประเทศชาติรวมทั้งรักลูกหลานของตัวเองพวกคุณต้องการให้พรรคประชาชนสวัสดีครับ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ